สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านนะคะ ชาวราศีพฤษภกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จานีน่า ทาโร่นะคะจะมาทำเป็นคลิปในหัวข้อฮวงจุ้ยบ้านนะคะ เรียกทรัพย์นะคะ เรียกดวงการเงินของคุณนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าในหน้าทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่เจาะจงดวงของใครแบบเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตก็พอนะคะ แล้วก็พฤษภผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะก็ขอทักทาย เอฟ ซี นะคะ เป็นคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ คือหลากหลายต่างประเทศมากๆ หลากหลายประเทศมากๆ ซึ่งน่าอาจจะไล่ไม่หมดต้องขออภัยด้วย คือบอกคำเดียวว่าคิดถึงมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เอฟ ซี ที่อยู่เมียนมา แล้วก็สปป.ลาวนะคะ สบายดีบอนะคะ สบายดีนะคะก็ทักทายนะคะ ก็คือขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามนีน่ามาตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงาน ขอดูพลังงานดวงการเงินของคุณกันก่อนนะว่าช่วงนี้พักนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของ เอ่อ พลังงานในบ้านที่คุณอาศัยอยู่นะคะ ว่ามันเป็นพลังงานยังไง หรือว่าควรจัดบ้านแบบไหนดีนะคะ คอร์สนี้เราก็จะมาเกี่ยวเรื่องของพลังงานการจัดบ้านใหม่เนาะ ก็ต้องบอกว่า คือพลังงานของบ้านเนี่ย บางคนเนี่ยจัดแล้วเห็นผลลัพธ์ดีชัดเจน แต่บางท่านจัดแล้วอาจจะไม่ดีชัดเจนนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่หน้าบอกก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานแบบนี้เขาจะมีเจ้าของดวง เออ มีเจ้าของดวงของเขา ซึ่งบางคนเห็น เห็น เอ่อ เขาเรียกนะ เห็นคอนเทนต์ขึ้นมาโชว์ปุ๊บ อาจจะไม่ได้สนใจ ไม่ได้มีความสนใจอยากจะฟัง นั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่ดวงของคุณพลังงานเนี่ยคือไม่ใช่บ้านของคุณอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าใครที่แบบเปิดเข้ามาปุ๊บแล้วเออบอกว่ามันเฮ้ยมันใช่มันดึงดูดพลังงาน แสดงว่านั่นคือดวงของคุณเองนะคะ อ่ะโอเค เรามาที่ใบแรกกันนะคะ ใบแรกนะคะ สามเหรียญนะคะ เอ่อ เก้าเหรียญนะคะ เจ็ดดาบ The Hermit นะคะ อัศวินถือ เอ่อ ถือดาบ อืม สามถ้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ Judgment นะคะ แล้วก็ The Empress นะคะอ่ะพลังงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ดวงการเงินของคุณเกาะในช่วงนี้ เรียกได้ว่าใครก็ตามที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นระบบข้าราชการ เป็นงานประจำเป็นธุรกิจส่วนตัวนะ ช่วงนี้เงินเยอะ เงินเข้ามาตลอดเลย ปังปุริเย่หรือถ้าใครที่เป็นแนวลักษณะเหมือนกับว่าทำธุรกิจเอออะไรนะ เป็นข้าราชการด้วยเป็นงานประจำอะไรประมาณเนี้ยแล้วถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจในช่วงนี้คือปังมากๆ เงินคุณจะเข้ามาเยอะมากแล้วคุณจะมีลูกค้าเยอะมาก มีลูกค้าสั่งซื้อสินค้าสั่งซื้อออเดอร์ของคุณนะเยอะ คือเรียกได้ว่าทำแทบจะไม่ทันเลยด้วยซ้ำรายการในเรื่องของการสั่งซื้อก็คือคือแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องดี เรื่องดี เงินจะเข้ามาเยอะ เยอะแบบเรียกได้ว่า เก้าเหรียญใช้คำว่าไงดี เยอะในชนิดที่แบบว่า เออมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากไม่ขาดไม่แขนอ่านะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นในความหมายลักษณะเชิงแบบว่า อยากได้อะไรคือก็ได้นะอุดมสมบูรณ์ หรืออาจจะหมายถึงว่าการเงินมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ มีความคล่องตัวในเรื่องของการใช้จ่ายนะใช้สอยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะ รายได้เข้ามาเยอะขนาดนี้ยังมีเงินเก็บด้วย มีเงินเก็บเยอะมากด้วยซ้ำนะคะ คือบางคนอาจจะบอกว่าบริหารการเงินดีค่ะ ใช้จ่ายแบบไม่ฟุ่มเฟือยค่ะ ช่วงนี้ประหยัดมัธยัสถ์มากๆ หรือบางทีแบบเฮ้ยได้ได้พันหนึ่ง จ่ายสามร้อยเก็บเจ็ดร้อยอะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกัน คือน่ารู้สึกว่าการใช้เงินคุณในในช่วงนี้คือมันมัน safe มาก มันปลอดภัย มันอุ่นใจ มันสบายใจ มันไม่ได้มีความกังวลหรือมีความเครียดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แม้ว่าในสถานการณ์รอบๆข้างอาจจะมีคนเอาปัญหาเรื่องของการเงินมาให้เครียดก็ตาม แต่คุณดูจะไม่ค่อยไม่ค่อยเครียดแล้วอะ่ะ คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันรู้สึกว่ามันอยู่ใน safe zone ของเรา เรารู้สึกปลอดภัย เรารู้สึกว่าเราแบบใช้เงินประหยัด อ่านะคะ ประมาณนั้นนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานในบ้าน หันหน้าเข้าไปในบ้านของคุณนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังของบ้านนะคะ พลังงานนะ ด้านหน้าของบ้านเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือเป็นขวาก็ตามนะคะ คือตอนนี้หน้านี่หน้าเห็นเป็นฝั่งซ้ายก่อน เอาแถบซ้ายก่อนนะของบ้านนะคะ หน้าบ้านเนี่ยเป็นพลังงานที่ สิ่งแรกอะมองเห็นต้นไม้ มันเหมือนจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งอะตั้งอยู่ตรงฝั่งซ้ายของบ้าน และพลังงานเนี่ยมันบ่งบอกถึงในเรื่องของความว่าอุปสรรค ปัญหาที่ต้องข้ามไปให้ได้ อ่า มันมันดึงดูดพลังงานคำว่าอุปสรรคเกิดขึ้นแล้ว แต่ถามว่าโดยรวมคือดีไหมเรื่องของการเงินมันยังดีอยู่ แต่มันแค่มีอุปสรรคแล้วคือต้องข้ามไปให้ได้เท่านั้นเอง พอเดินเข้ามาในตรงกลางบ้านนะคะ ในตัวบ้านเปิดเปิดประตูเข้าไปละ ตรงกลางบ้านเลยนะ ตรงซ้ายเนี่ย เอ่อ การเงินดี แทบจะไม่ต้องแบบปรับหรือแก้อะไรเลย คือไม่ต้องปรับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย คือพลังงานดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเดินเข้าไปในหลังบ้าน โซนหลังบ้าน พลังงานจะไม่ดี จะมีปัญหาในเรื่องของการถูกหักหลังหรือถูกแทงข้างหลัง หรือเป็นในเรื่องของคำว่าการเข้าสังคมปาร์ตี้สังสรรค์กินเลี้ยง หรือมีในเรื่องของการแบบคุยกันกับเพื่อนฝูง คบกันกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีปัญหาในเรื่องของการแบบถูกหักหลังจากเพื่อนๆเลยประมาณนี้นะคะ ถูกนินทาใส่ร้ายเนี่ยเป็นพลังงาน ถ้าด้านหลังของคุณไม่ว่าจะเป็นห้องอะไรก็ตามนะ บางคนจะอาจจะบอกว่าเป็นห้องนอน เป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ เป็นห้องครัวอะไรก็ได้ คือก็ว่ากันไป คือแต่ละบ้านมันจะจัดไม่เหมือนกันไง แต่โซนลักษณะประมาณเนี้ยจะคล้ายๆกันนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าบ้านกับหลังบ้านควรจะปรับ ปรับด้วยอะไร หน้าบ้านของคุณนะ ถ้ามันมีต้นไม้เยอะแล้วมันมีลมโกบเยอะๆ คือถามว่าดีไหมดีนะคะ แต่อุปสรรคมันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้หาแสงไฟหรือหลอดไฟนะคะ หลอดสีส้มๆเนี่ยมาปรับพลังงาน เปิดไฟตลอดเวลานะคะ คือบางคนอาจจะ ไม่เข้าใจว่า เออ นี่น่าเนี่ยดู ดูพลังงานในบ้าน ปรับฮวงจุ้ยบ้านได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซี เป็นศาสตร์ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้กับนีน่าเองโดยตรงนะคะ ซึ่งเอามาใช้ในศาสตร์ไพ่ยิปซีเนาะ อ่า แล้วก็ เอ่อ รับดู รับดูพลังงานพวกนี้อยู่แล้วนะคะ ในคอร์สนีน่ามีพลัง เขาเรียกว่านะ มีการรับดูแบบนี้อยู่แล้ว บางคนอาจจะแบบไม่รู้นะคะ อ่ะ โอเค ก็ตามนี้ แล้วก็นีน่าจะไม่เน้นในเรื่องของคำว่าการทุบหรือต่อเติม หรือว่าให้แบบ หา บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย หารูปมังกร หารูปเสือ รูปช้างมาตั้งอะไรอย่างเงี้ย คือน่าจะไม่ค่อยได้เอาแนวนั้นเท่าไหร่ เพราะว่าราคามันสูง จากที่ประสบการณ์ เอ่อ ลูกศิษย์ที่มาดูกับนีน่า เขาก็จะบอกว่าเขาหมดกับเรื่องของการปรับพลังงานแบบเนี้ย ฮวงจุ้ยบ้านแบบเนี้ย เป็นแสน หลักแสนเลยนะ แต่กับนีน่ามาดูคือหลักพัน แล้วปรับแค่หลักพัน หลักพันคือแบบแค่ สามสี่พัน หลักสามพัน อะไรอย่างเงี้ย แต่ใช้ได้ผลจริง ได้ผลลัพธ์จริง เพราะว่าน่าใช้ศาสตร์ในเรื่องของคำว่าธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟมาปรับพลังงาน มันก็เลยเห็นผลได้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นนะ คุณน่ะให้หาแสงไฟ เช่นหลอดไฟสีส้มๆอะค่ะ เหลืองๆนวลๆนะคะ ติดบริเวณตรงหน้าบ้านของคุณนะ เพื่อช่วยในเรื่องของอะไร กระตุ้นในเรื่องของคำว่างาน งานก็คืองานจะเยอะ งานจะแน่น งานจะหนัก งานจะปังอะไรประมาณนี้นะคะ ยิ่งใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะ ยิ่งชอบเลย คือแบบว่า หุย งานแน่น งานหนักอะไรเงี้ย คือชอบมากนะ ก็ลองดูนะคะ มันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่านะ มันไม่ได้ลงทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะไง แต่มันเห็นผลลัพธ์นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาดูตรงหลังบ้านที่บอกว่าเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าพอไปอยู่ตรงโซนนั้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันชอบเหมือนเหมือนมีคนชอบหักหลังเรา เออใส่ร้ายป้ายสีให้ร้ายเราอะไรประมาณนี้นะคะ หรือชอบแบบโดนขโมยแย่งซีน โดนขโมยอะไรนะ โดนแบบขโมยผลงานตลอด ปรับยังไงบริเวณหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวนะ ถ้าหลังบ้านของคุณน่ะมีแอ่งน้ำ มีอ่างน้ำใบเล็กๆตั้งอยู่ แม้จะเป็นอ่างน้ำใช้ล้างมือ ล้างถ้วยล้างชาม หรือว่าเป็นอ่างน้ำที่เลี้ยงปลา เป็นบ่อเลี้ยงปลาอะไรก็ตามนี่น่าแนะนำนะว่าตรงจุดเนี้ยฝั่งซ้ายของคุณน่ะ ถ้าเอาน้ำวางตรงเนี้ยจะไม่ค่อยดี จะโดนถูกหักหลังตลอดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อยากให้ย้ายอ่างน้ำนี้ ถ้าใช่เป็นอ่างเลี้ยงปลา อ่างล้างมืออะไรเงี้ย อยากให้ย้ายอ่างน้ำนี้ก่อนนะคะ หรือปิดปากบ่อน้ำไปก็ได้ ถ้าไม่ย้ายนะ ปิดบ่อ ปิดปากมันเอาไว้อะ อืม นะคะ ใช้วิธีการอะไร หนึ่ง ให้คุณนะคะ เอาเงินเหรียญสิบ เอาเงินเหรียญสิบนี่แหละ เหรียญเดียวเพย ไม่ต้องเอาเยอะหรอก เอาเหรียญสิบเหรียญเดียวนี่แหละนะคะ ใส่ในถุง กระเป๋าสีแดง นะคะ กระเป๋าสีแดงนะคะ แล้วคุณก็เอาวางไว้บริเวณใดบริเวณหนึ่งของห้องนะคะ พลังงานนี้จะช่วยในเรื่องของคำว่าการเงินได้ดีมากๆ ลองใช้ดู เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าได้จริงเหรอ ลองดูก่อนก็ได้ อ่า นะคะ ไม่เสียหาย อ่ะ ลองดูก่อนนะคะ ที่เรามาดูพลังงานฝั่งด้านขวาของบ้าน ขวาของบ้านตรงด้านหน้าบ้านเนี่ย คือนีน่าก็มองว่ามันยังมีต้นไม้อยู่ ถูกไหม แต่ว่าเป็นพลังงานดีไหม พลังงานดี แทบจะไม่ต้องปรับแก้อะไรเลย มันเป็นพลังงานในเรื่องของความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงาน ซึ่งถ้าคุณน่ะมานั่งทำงานอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านฝั่งขวาของบ้านคุณ คุณจะรู้สึกว่าคุณแบบกระตือรือร้นอยากจะทำงานตลอดเวลา คือแบบมีความแบบ เฮ้ย เขาเรียกว่านะ ความห้าวอยากจะทำงานตลอดอะไรเงี้ย แบบไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีหมดพลัง มีแต่ไฟในเรื่องของการทำงานตลอด แหม ลองดูนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในตัวบ้านขวามือเนี่ย สิ่งแรกเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าว หรือ entertain คุณจะรู้สึกว่าห้องโซนนี้รู้สึกว่ามันปลอดภัย มันดูเงียบ มัน มันดูสงบ มันดูไม่ค่อยวุ่นวาย ดู safe zone บ้านของคุณในฝั่งด้านขวาเนี่ย ดู ดูปลอดภัย ดูมันแบบสงบสงบดี ดูนิ่งๆ ดูแบบผ่อนคลาย ดูเบาๆ อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคุณอยากจะไปแบบเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะ เจรจาต่อรองให้คุณไปนั่งฝั่งซ้ายของบ้านนะ เจรจาต่อรองฝั่งซ้ายบ้านเนี่ย เงินจะดีมาก คือปิดการขายได้ดี ถ้าคนที่แบบขายของออนไลน์หรือว่าไลฟ์ไลฟ์สดขายของนะ ไปนั่งฝั่งซ้ายของบ้านเลยนะ เงินจะเยอะมาก เยอะจริงๆนะคะอ่ะก็ไม่มีปรับแก้พอเดินเข้าไปหลังสุดของบ้านฝั่งขวา หลังสุดของบ้าน พลังงานดีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรต้องปรับ ไม่มีอะไรต้องแก้ เหมือนจะเหมือนจะมีต้นไม้มีดอกไม้เยอะเหมือนกันนะโซนด้านหลังบ้านเนี่ยนะคะ ต้นไม้ดอกไม้เยอะ มีแสงสว่าง มีแสง มีแสงแดดส่องสาดส่องมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เปิดให้มันดูแบบโล่งๆดูโล่งๆเลยนะ คือแบบมีลมโกก มีแสงแดดแสงพระอาทิตย์เนี่ยสาดเข้ามาเยอะๆ พลังงานนี่จะดีมาก แต่ถ้าห้องเนี้ย ถ้าด้านหลังบ้านของคุณตรงตรงโซนด้านหลังเลยนะ เป็นห้องที่แบบว่ามีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น อาจจะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตั้งไว้บริเวณด้านหลังสุดของบ้าน บางคนอาจจะบอกว่าเป็นห้อง เป็นห้องพระก็ได้ โซนนี้เป็นห้องพระก็ได้ ถ้าเป็นห้องพระห้องเทพห้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเลยว่าปังปุริเย่มาก ก็คือแบบช่วยสนับสนุนช่วย support ในเรื่องของเอ่อบริวารคนในบ้าน สนับสนุนในเรื่องของการเอ่อเงินเขาเรียกว่าเงิน เสริมในเรื่องของดวงการเงินได้ดี อืมบางคนอาจจะบอกว่าฝั่งขวาของบ้านสุดเนี่ยเป็นห้องนอน หรืออาจจะเป็นขวาสุดอาจจะเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าขวาสุดอาจจะเป็นห้องนั่งเล่นอะไรก็ว่ากันไป มีเตียงมีโซฟา มีห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย อืม ได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณลองปรับให้มันเป็นแบบมีโต๊ะเล็กๆ แล้วก็เป็นหิ้งพระหิ้งเทพ ไม่ใช่หิ้งพระสิ เป็นหิ้งเทพไว้บูชาก็ได้ค่ะ เป็นเทพที่คุณแบบเคารพบูชาอะไรแบบเนี้ย ลองดู มันจะช่วยคุณได้เยอะมากในเรื่องของการเก็บเงินออมเงินนั่นเองนะคะ เก็บเงินได้อยู่เยอะมากขึ้น เข้ามาพันหนึ่งเก็บพันหนึ่ง <laughs> อันเนี้ยปังมากนะคะ ลองลองดูนะคะ อ่ะ พลังงานนะคะ ประมาณนี้แทบไม่มีอะไรต้องปรับเลยนะ บ้านของราศีพฤษภนะคะ อันนี้คือนี่น่าดูเป็นแบบโดยรวมนะ มันไม่ได้แบบเป็นแบบดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าใครที่อยากจะแบบปรับพลังงานจริงๆแบบส่วนตัวนะนี่น่าแนะนำว่าทักเป็นส่วนตัวจะดีกว่านะคะอ่ะโอเค ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้คุณได้นะคะ แล้วก็ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็สุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าขอทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ